สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับเจ้า Toyota CHR ปี สองพันสิบแปด เบนซินตัวท็อปสุดนะครับผม รุ่นนี้หายากมากๆนะครับ สีขาวมุกรถบ้านมือเดียว ดีไทยทันสมัยสุดๆนะครับผม คันนี้ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับผม ขาวสะอาดทั้งคัน รับประกันว่าไม่เคยชนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลย รถดูแลเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดนะครับผม คันนี้ อ่า สวยมากๆเลย โฉบเฉี่ยวทั้งคัน ทันสมัย เหมาะกับวัยรุ่นยุคนี้เลยครับผม เป็นรถทั้งวัยรุ่นทั้งครอบครัวเราใช้ได้หมดนะครับ สีเต็มทั้งคัน เงาแวบมากๆ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ตัวใหม่นะครับ เท่มากๆ ภายในก็โฉบเฉี่ยวทันสมัยเทคโนโลยีเต็มระบบครับคันนี้ อ่า เบาะสีดำสวยครับ ไม่มีขาดครับผม คันนี้ด้านหลังก็ กว้างมากๆครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้นั่งสบายสุดๆ ไปต่างจังหวัดนี่สบายเลยครับ อ่า หน้าจอก็ทันสมัยนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ คันนี้มี กล้องมองหลังครบเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว รับประกันว่าห้องเครื่องนี่แห้งสนิทสวยสุดๆ ไม่มีน้ำมันเยิ้มไม่ได้ทั้งสิ้น อุปกรณ์เอกสารครบหมดกุญแจสองดอกที่สำคัญคันนี้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับผม อ่า ถ้าใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยได้ครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง โย่